สวัสดีครับ พวกเรา U2T นะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาฉีดวัคซีนกันหลายๆนะครับ โดยวัคซีนที่ทางรัฐบาลนำเข้ามานะครับ เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยนะครับ รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นวัคซีนที่มีคนฉีดไปแล้วหลายล้านคนทั่วโลกนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนในประเทศของเรานะครับ วัคซีนบ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาฉีดวัคซีนกันหลายๆนะครับ ขอบคุณครับ